บนโลกนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะ ต้องมีคนคอยแนะและชี้นำ ต้องฝึกฝนค้นคว้าและจดจำ ได้ลองทำได้เรียนรู้กันหรือเปล่า ออกไปค้น ออกไปคว้า ออกไปหา โลกกว้างใหญ่ ออกไปเป็นนักผจญภัย หาคำตอบให้คำถาม สร้างความรู้จากความคิด เปลี่ยนชีวิตพัฒนาไป ร่วมสร้างสรรค์สร้างสังคมไทย ให้กลายเป็นสังคม วิทยาศาสตร์ ช่างคิด ช่างสังเกต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม อาหารเหล่านี้ต้องบอกเลยว่าคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็คุ้นเคยพวกเรากันเป็นอย่างดีนะครับแค่เห็นหน้าตาเขาก็นึกถึงรสชาติกันออกแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าปลาร้ากะปิ หน่อไม้ดองผักกาดดองนะครับผมน้ำปลาน้ำส้มสายชูโยเกิร์ตแม้กระทั่งนะครับขนมปังที่เราทานกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับก่อนที่พวกเราจะได้ทานมันเคย เป็นของเน่ามาก่อนครับ
จริงที่สุดเลยครับ แล้วน้องๆทราบหรือไม่ครับว่าอาหารสด เช่น เนื้อหมู ผักและผลไม้สดเน่าได้อย่างไร อย่าบอกนะครับว่าลืมแช่ตู้เย็น เพราะความเย็นช่วยยืดอายุให้เก็บได้นานขึ้นเท่านั้นเองครับ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ อาหารเน่าเสียเกิดจากจุลินทรีย์ อันได้แก่แบคทีเรีย รา และยีสต์ เกิดการปนเปื้อนและเพิ่มจำนวนมากขึ้นในอาหารทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่น เกิดกลิ่น รสที่ผิดปกติ เกิดฟองแก๊ส เปลี่ยนสี หรือเกิดเมือก ซึ่งหากเมื่อเรากินเข้าไปก็อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ เช่น โรคอาหารเป็นพิษนั่นเองครับ นักจุลวิทยาอาหารเรียกจุลินทรีย์กลุ่มนี้ว่า กลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของการเสื่อมเสียของอาหาร แต่ถ้าอาหารเหล่านี้ผ่านกระบวนการหมักและแปรรูปโดยเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีทำหน้าที่ปรับสภาวะของอาหารให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ต้องการ จนได้อาหารหมักที่มีกลิ่น สี รสที่เปลี่ยนไป หรืออาจจะได้อาหารชนิดใหม่ขึ้นมา ซึ่งหากกินเข้าไปก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่อย่างใดครับ นักจุลวิทยาอาหารเรียกจุลินทรีย์กลุ่มนี้ว่า กลุ่มจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในผลิตภัณฑ์อาหารนั่นเองครับ แล้วน้องๆทราบไหมครับว่าการดองแตกต่างจากการหมักอย่างไร ในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 19 ได้ให้ความหมายของคำว่าการหมักและการดองไว้ดังนี้ครับ การหมักหมายถึงการถนอมอาหารโดยอาศัยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์บางชนิด เป็นตัวช่วยในการย่อยสลาย หรือเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีของวัตถุดิบ อาจเติมเกลือหรือไม่ก็ได้ ชนิดของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักเช่น น้ำปลา ปลาร้า ไส้กรอกเปรี้ยว ข้าวหมาก ผักกาดดอง และหน่อไม้ดองเป็นต้น ส่วนการดองหมายถึงการถนอมอาหารในน้ำเกลือ และมีน้ำส้มเล็กน้อย อาจเติมน้ำตาลหรือน้ำมันด้วยก็ได้ ซึ่งการดองอาจอาศัยเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปช่วย เช่น การดองในน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นต่ำ อย่างกระเทียมดอง ขิงดองเป็นต้น หรือไม่ต้องอาศัยเชื้อจุลินทรีย์เลย เช่น การดองผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวสูง หรือการดองที่ใช้น้ำเกลือเค็มจัดครับ นอกจากจุลินทรีย์จะเป็นหัวใจสำคัญในกระบวนการแปรรูปและถนอมอาหารแล้ว ยังมีปัจจัยใดมากำหนดอีกบ้าง คงต้องให้ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยมาให้ความรู้กันครับ
สิ่งที่ทำให้เกิด การหมักพวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงอาหารพวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมีปัจจัยหลายอย่าง ตั้งแต่ตัววัตถุดิบนะคะตัวจุลินทรีย์ สภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม ระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราก็มาค้นพบว่าจริงๆตัวที่มันเป็นตัวการที่ทำให้เกิดอาหารเปลี่ยนแปลงต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยคือจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จะเข้าไปย่อยสารอาหาร แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของมันอย่างเช่นโปรตีนกลายเป็น amino acid นะคะน้ำตาลเปลี่ยนรูปกลายเป็นแอลกอฮอล์คือโครงสร้างทางเคมีมันจะเปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยมันเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างของสารอาหารนะคะที่อยู่ในอาหารเนี่ยให้เปลี่ยนแปลงไปอีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเน่าเนี่ยมันจะก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นเน่านะคะอย่างเช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นตัวดีเนี่ยเปลี่ยนโปรตีนเนี่ยจะได้เป็น amino acid นะคะทำให้เปลี่ยนจะได้กลิ่นรสที่แตกต่างจากเดิม
การถนอมอาหารด้วยการหมักดองเกิดขึ้นครั้งแรกในยุคเมโสโปเตเมียเมื่อ 3,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยชาวอียิปต์ในยุคนั้นรู้จักการถนอมอาหารในรูปแบบต่างๆ เช่น หมัก ดอง ทำแห้ง รมควัน ใส่เกลือ และการอบขนมปังครับ ส่วนในบ้านเรามีการค้นพบหลักฐานอ้างอิงทางโบราณคดีว่า เริ่มมีการถนอมอาหารด้วยวิธีการหมักดองมาร่วม 3,000 ปีแล้ว จากการค้นพบไหปลาร้าที่ฝังรวมอยู่กับหลุมศพที่บ้านโนนวัดอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ แสดงว่าคนไทยรู้จักการหมักปลาร้ามานานหลายพันปีแล้วล่ะครับ พอจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าการถนอมอาหารด้วยการหมักดอง หรือแม้แต่การเน่าของอาหารนั้นเกิดขึ้นได้จากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าจุลินทรีย์ ว่าแต่จุลินทรีย์เขามีหน้าตาเป็นอย่างไร อยู่ที่ไหน อย่างนี้ต้องไปหาคำตอบพร้อมกันช่วงหน้าครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
จุลินทรีย์เป็นหัวใจสำคัญในกระบวนการหมักอาหาร พระเอกขี่ม้าขาวที่ทำให้เราได้กินอาหารที่มีกลิ่น สี รสชาติใหม่ๆ หรือทำให้เกิดการถนอมอาหารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีดีขนาดนี้ น้องๆคงอยากเห็นหน้าตาของเขาใช่ไหมล่ะครับ เอาเป็นว่าพี่ทีนของเราจะพาน้องๆไปที่ฝ่ายวิทยาศาสตร์ชีวภาพวว นักวิทยาศาสตร์ของที่นี่เขานำจุลินทรีย์และสาหร่ายนานาชนิด มาวิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อประโยชน์ในอุตสาหกรรมการเกษตร การฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม โดยมีศูนย์จุลินทรีย์ แหล่งรวบรวมและเก็บรักษาสายพันธุ์จุลินทรีย์นอกถิ่นกำเนิดหลายพันชนิด ให้เราได้เรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นหน่วยบริการด้านจุลินทรีย์แห่งแรกในประเทศไทย เพื่องานวิจัยและงานบริการด้านจุลินทรีย์เพื่อการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนครับ และพี่ทีนของเราก็อยู่กับดร.บัณฑิต นักวิจัยอาวุโสฝ่ายวิทยาศาสตร์ชีวภาพวว
จุลินทรีย์มันมีความสำคัญมากมายขนาดนั้นเลยแหละครับถึงต้องมีห้องเก็บรักษาจุลินทรีย์อย่างเงี้ยครับ
ครับคือมีความสำคัญมากครับเพราะว่าในผลิตภัณฑ์เรื่องอาหารหมักหรือว่าอาหารต่างๆเนี่ยใช้จุลินทรีย์เป็นกลไกในการที่เปลี่ยนแปลงอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์มีบทบาทสำคัญในการผลิตอาหารเหล่านี้ถ้าไม่มีจุลินทรีย์เหล่านี้นะฮะถ้าไม่มีห้องแลบในการเก็บจุลินทรีย์ก็จะตายสูญหายไปเพราะฉะนั้นต้องมีห้องแลบในการที่เก็บรักษานะครับคือศูนย์จุลินทรีย์นะครับ
ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็ยังมีว่าศึกษารู้จักลักษณะนะฮะรู้จักว่าเขาชอบอะไรอาหารอะไรอุณหภูมิเท่าไหร่ความเป็นกรดเป็นด่างอย่างไรรู้จักธรรมชาติเขาแล้วเราถึงจะนำเอาเขาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ถูกต้อง
อืม เอาครับผมอยากจะเอาตัวผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระบวนการพิสูจน์จุลินทรีย์ทั้งหมดแล้ว
ครับครับ
ผมสามารถเข้าไปได้เลยไหมฮะ
เดี๋ยวสักครู่เราต้องมีชุดเปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมเสื้อกลาวเพราะว่าคุณทีนมาจากข้างนอกเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ติดมันเสื้อผ้าโดยไม่รู้ตัว
อุ้ย
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับตรงนี้เลยครับ
เชิญเลยครับผม ลุยเลยโอ้ยเข้าห้องแลบ
ครับห้องแลบนะเชิญตรงนี้นะ
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนเลย
ครับ
เอ๊ะ
ตรงนี้อะไรเอ่ย เนาะ
งงอ่ะ
งงนะ
เดี๋ยวก่อนครับเราจะเข้ามาดูเรื่องของจุลินทรีย์
ฮะ จุลินทรีย์ใช่
แล้วจะพาผมมาเจอถั่วครับผม
ก็เมื่อกี้คุณทีนถามว่าจุลินทรีย์นี่มันอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่ามันมีอยู่ทั่วไปนะฮะร่างกายเรารอบตัวเรานะฮะ
รอบตัวเราก็มี
ในดินอากาศในน้ำนะมีแต่ที่ว่าหาง่ายๆก็คือเนี่ยในผลิตภัณฑ์อาหารหมักมันมีจุลินทรีย์อยู่จุลินทรีย์ในการหมักผลิตภัณฑ์แต่ละอันมันจะต่างกัน
บนฟ้าดินอากาศในน้ำในตัวเราก็มี ครับผม
จุลินทรีย์นี่ประกอบด้วย3อย่างนะฮะก็จะมีเชื้อรานะฮะ
เชื้อรา
มีแบคทีเรีย
แบคทีเรีย
มีเชื้อยีสต์นะฮะแต่ละตัวเนี่ยก็หมักให้ได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งแตกต่างกัน
ยีสต์
จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก พบได้ทั่วไปทั้งคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมครับ แต่คนอย่างเราๆมองพวกเขาไม่เห็นหรอกนะครับ ยกเว้นนักวิทยาศาสตร์ด้านชีวภาพที่มองเห็นทั้งหน้าตาและคุณค่าของเขาผ่านกล้องจุลทรรศน์ จนพบว่าจุลินทรีย์ได้แก่รา ยีสต์ แบคทีเรียบางชนิดสามารถนำมาใช้ในกระบวนการแปรรูปและถนอมอาหารได้ เก่งจริงๆเลยนะครับเนี่ย ว่าแต่ว่าน้องๆอยากรู้ไหมล่ะครับว่า รา แบคทีเรียและยีสต์มีหน้าตาและคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไร
โครงสร้างของเชื้อราเนี่ยมันจะเป็นเส้นใย
อ๋อ
นะฮะถ้าคุณทีนเห็นก็คือเนี่ยเส้นเนี่ยคือเส้นใยของรา
อะไรเนี่ยให้กลมๆเนี่ยเป็นกลุ่มๆเนี่ย
อันนี้คือสปอร์คือเซลล์สืบพันธุ์ของเขา มันสามารถจะงอกได้มันเหมือนกับเมล็ดพืชนะฮะ
ถั่วงอกนี่ป่ะครับ
ถั่วงอกก็ใช่เหมือนเม็ดถั่วนั่นเอง
แล้วก็งอกเป็นเส้นๆออกมา
ใช่พองอกเป็นเส้นๆก็เป็นเส้นใยนี่แหละเป็นราตัวใหม่ ครับ
พี่ครับไอ้ลักล่าที่มันโผล่ขึ้นมานี่มันคือขนๆที่เราเห็นเลยป่ะครับ
ครับ ใช่ฮะที่เห็นในจานอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ย
นี่มันฟูๆออกมา
ฟูๆขึ้นมาเป็นสีเทาๆสีขาวๆหรือสีดำ
อันนี้คือเส้นนี้
เส้นนี้
มาเริ่มที่ราหรือเชื้อรา คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสังเคราะห์อาหารเองได้ ต้องอาศัยอาหารจากผู้อื่น พบในธรรมชาติมากมายหลายสายพันธุ์ แต่สามารถแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือ ราชนิดเซลล์เดี่ยว หรือยีสต์ และราชนิดหลายเซลล์ หรือราสายครับ ผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้จากการหมักราที่เราคุ้นเคยกันดี ได้แก่ เต้าหู้ยี้ เต้าเจี้ยวนั่นเองครับ
อันนี้จะเป็นตัวเซลล์ของตัวยีสต์นะฮะจะเป็นกลมๆรีๆอันนี้นะครับ
เป็นกลมไอ้นี่คือตัวยีสต์
ตัวยีสต์ฮะตัวยีสต์
ส่วนยีสต์ก็คือราชนิดเซลล์เดี่ยวนั่นเอง มีรูปร่างหลายแบบเช่น ทรงกลม ทรงรี ส่วนใหญ่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยวิธีการแตกหน่อ ยีสต์พบได้ในดิน น้ำ พืช และแมลงบางชนิด แต่แหล่งที่พบยีสต์อยู่บ่อยๆ ก็คือที่ที่มีน้ำตาลความเข้มข้นสูง เช่น ผลไม้ที่มีรสหวานจัดนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้จากการหมักยีสต์ได้แก่ ข้าวหมาก ไวน์ เบียร์ แล้วก็ขนมปังครับ
และรูปที่เห็นอยู่นี้ก็คือ
แบคทีเรียครับ
แบคทีเรีย
ครับ
มันดูไม่ออกมันครับมันดูเหมือนอะไรเป็นอะไรเลอะๆนะครับผมพี่
ใช่มันเล็กมาก
มันเล็กมาก
มันเล็กกว่าตัวเชื้อของยีสต์กับของเชื้อรา
อ่ะฮะ หน้าตาก็มีคือแบคทีเรียต้องออกเป็นสีแดงๆอะครับ
อันนี้กันเราย้อมสี
อ๋อ
เราย้อมสีแดงกับสีน้ำเงิน
เพื่อให้เห็นชัดเจน
เพื่อเห็นชัดขึ้นไม่งั้นมันจะเห็นกับมันพื้น
โอเค
background มันจะกลมกลืนกัน
มีสิทธิ์ไหมครับที่แบบเราจะทำการแบบคือซูมหรืออะไรก็ได้ให้แบบเห็นตัวเขาให้ชัดมากกว่านี้นะครับ
ได้มี
มันต้องใช้กล้องที่คุณภาพดีกว่านี้
ใช่ฮะ
และสุดท้ายก็คือแบคทีเรีย จัดเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในอาณาจักรของมอเนล่า มีลักษณะทางสันฐานวิทยาที่แตกต่างกัน เช่น มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม รูปท่อน รูปเกลียว แบคทีเรียที่มีความสำคัญต่อการผลิตอาหารก็คือ แบคทีเรียที่สร้างกรดแลคติกได้แก่แลคโตบาซิลัส และสเตปโตคอคคัส และแบคทีเรียที่สร้างกรดอะซิติกได้แก่ เอซิโตแบคเตอร์ และกลูโคโนแบคเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้จากการหมักด้วยแบคทีเรียที่สร้างกรดแลคติกได้แก่ ไส้กรอกเปรี้ยว แหนม กิมจิ นมเปรี้ยว โยเกิร์ต เนยแข็ง และผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้จากการหมักด้วยแบคทีเรียที่สร้างกรดอะซิติกก็ได้แก่ น้ำส้มสายชูและวุ้นมะพร้าวเป็นต้นครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการแปรรูปและถนอมอาหารด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่ารา แบคทีเรีย แล้วก็ยีสต์กันครับ เริ่มจากการหมักราเพื่อทำให้ถั่วเหลืองกลายเป็นเต้าเจี้ยวครับ
เต้าเจี้ยวเนี่ยใช้รา
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะเพราะว่าตัวนี้มันจะหมักทำให้โปรตีนในตัวถั่วเหลืองเนี่ยมันย่อยสลายง่าย
ครับผม
เป็นกรดอะมิโนนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อย่อยสลายง่ายร่างกายเราก็สามารถจะดูดซึมไปใช้ได้ง่าย
ครับ
หลักการผลิตเต้าเจี้ยวเริ่มจากการนำถั่วเหลืองนึ่งจนสุกมาเติมเชื้อรา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเชื้อราชนิดที่เรียกกันว่า Aspergillus oryzae หรือ Aspergillus sojae เชื้อรานี้จะเจริญสร้างสปอร์และผลิตเอนไซม์บางชนิดมาย่อยสลายโปรตีนและแป้งในถั่วได้เป็นกรดอะมิโนและน้ำตาล จากนั้นจึงนำมาทำเป็นก้อนหมักที่เรียกกันว่าโคจิ หมักในน้ำเกลือเข้มข้น เอนไซม์ในโคจิจะย่อยสลายโปรตีนและแป้งต่อส่วนน้ำหมักที่มีกรดอะมิโนและน้ำตาลอยู่ แบคทีเรียแลคติกที่ทนเกลือได้สูง จะเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นกรดแลคติก ซึ่งจะทำให้น้ำหมักมีสภาวะเหมาะสมต่อการเจริญของยีสต์ที่เรียกว่าแซคคาโรไมซิสล็อกซิไอเพื่อช่วยเพิ่มกลิ่นและรสให้แก่เต้าเจี้ยวนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์ต่อมาก็คือข้าวหมากครับผม น้องๆสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าข้าวเม็ดขาวๆกลายเป็นข้าวหมากรสเลิศได้อย่างไร
นี่ก็เป็นกิจกรรมของอาหารหมักประเภทแอลกอฮอล์เหมือนกัน เพราะว่าจะมีทั้งเชื้อราอย่างที่ทาง
ใช่
ลา
ดร.บัณฑิต
ใช่ลาจะย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล
ได้แนะนำไป
อื
จากนั้นก็
ม
จากนั้น
เป็นกระบวนการของยีสต์เปลี่ยนน้ำตาลตรงนี้ให้เป็นแอลกอฮอล์
ครับ ครับ
เอา
ถ้าในกรณีข้าวหมากเนี่ยเราจะปล่อยให้ยีสต์นั้นเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์แค่แป๊บเดียวเราไม่ต้องการให้มีแอลกอฮอล์มากในข้าวหมาก
คือกินพอให้มันอร่อย
มันมีกลิ่นเหล้านิดๆนะครับ
นิดๆที่ทำขายกันออกมาไม่ใช่หมักจนกระทั่งแบบว่ากินแล้วเมาเลย
ใช่ครับ ไอ้นั่นคือชาวบ้านไอ้นั่นเป็นสุราที่เรียกว่าสาโทไอ้นั่นคือ
จะแรง
อ๋อ
หมัก สาโทต่อเอาหมักข้าวหมากต่อให้มัน
จากข้าวหมักต่อพอประมาณแต่ถ้าเกิดหมักไปนานๆๆๆๆๆๆกลายเป็นเหล้าเรียกว่า
นั่น สาโท
สาโทโอ
นะครั้บ
หลักการผลิตข้าวหมากคือการนำข้าวเหนียวไปหมักด้วยลูกแป้งข้าวหมาก ซึ่งลูกแป้งนี้ได้จากการผสมกันระหว่างเชื้อราที่เรียกว่าอะไมโลไมซิสไลโซพัสที่จะผลิตเอนไซม์เพื่อย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล และเชื้อยีสต์ที่เรียกว่าแซคคาโรไมซิสเซอริวิซิเอที่จะหมักเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์ครับ ซึ่งในลูกแป้งอาจมีแบคทีเรียผสมอยู่บ้าง ซึ่งก็จะมีผลต่อกลิ่นของข้าวหมากครับ ช่วงหน้าพาไปดูการหมักที่ทั้งเปรี้ยวทั้งใส คือผลิตภัณฑ์อะไรกันครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
หลังจากที่ได้เห็นการหมักผลิตภัณฑ์ด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างจุลินทรีย์ได้แก่รายีสต์กันไปแล้วนะครับยังมีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ชนิดสุดท้ายที่ทั้งเปรี้ยวทั้งใส อย่าเพิ่งคิดกันไปไกลผมหมายถึงน้ำส้มสายชูหมักนั่นเองครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรา ดูจากภูมิปัญญาชาวบ้านคุณตาคุณยายสมัยโบราณโบราณเนี่ยเขา
ครับ
หมักน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยโดยที่เขาไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเชื้อเลยถามว่าเชื้อมาจากไหนเชื้อที่อยู่ในกระบวนการผลิตเนี่ยมาจากตัววัตถุดิบเป็นหลักเลย
อืม อ๋อ
วัตถุดิบ อาจจะเป็นผลไม้หรือวัตถุดิบที่เป็นน้ำตาลที่เราใช้ในกระบวนการหมักเนี่ยมันจะมีเชื้อประจำถิ่น
ครับ ครับผม อืม
ซึ่งเชื้อประจำถิ่นนั้นก็จะชอบ ลักษณะที่เขาอยู่เช่นน้ำตาล
ครับ
ก็จะมีเชื้อยีสต์
อยู่แล้ว
เป็นหลักๆเลย
อืม
หรือถ้าผลไม้เนี่ยก็จะเจอเชื้อสารพัดเลย
ครับผม
แต่ในของเรานี่เราต้องการให้เชื้อบางตัวเจริญเติบโต
อืม
โดยการที่ใช้ความหวานเป็นตัวควบคุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาความหวานตัวนี้บีบใส่ลงไปปั๊บเนี่ยฮะ
อืม อืม ครับ
เชื้อที่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะที่มีความหวานขนาดนี้มันจะไม่โตแต่ยีสต์เนี่ยสามารถโตได้
ครับ อืม อ๋อ
เมื่อเวลาผ่านไปปั๊บเชื้อก็เจริญเติบโตขยายพันธุ์ขยายพันธุ์จำนวนเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
เมื่อถึงระยะนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ยีสต์พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เราก็เติมน้ำลงไปเพื่อเจือจางให้น้ำตาลนะมันความหวานลดลงเชื้อก็จะบูมเต็มที่เลยยีสต์ก็จะโตกินน้ำตาลกลายเป็นแอลกอฮอล์
ครับ อื ม เป็นไงแอลกอฮอล์
หลังจากนั้นพอมีแอลกอฮอล์ปั๊บเชื้อน้ำส้มสายชูที่อยู่ในผลไม้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อโดยการกินแอลกอฮอล์เปลี่ยนเป็นน้ำส้มสายชู
ครับ ครับผม
ความเปรี้ยวก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาการหมักของเรา
จนกระทั่งกลายเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับ
นี่ใช่ไหมครับอืม
อ่าฮะลักษณะเป็นอย่างนี้
เราสามารถทำน้ำส้มสายชูหมักได้จากเมล็ดธัญพืชเช่นข้าว ข้าวโพด และผลไม้ เช่น แอปเปิ้ล สับปะรด แต่ความแตกต่างของวัตถุดิบที่เป็นผลไม้กับธัญพืชคือ หากเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลอยู่แล้ว จะเป็นอาหารของยีสต์ได้โดยตรง ส่วนธัญพืชจะต้องเปลี่ยนโมเลกุลแป้งให้เป็นน้ำตาลเสียก่อนนั่นเองครับ ซึ่งการผลิตน้ำส้มสายชูหมักจะมีการหมัก 2 ขั้นตอน คือการหมักน้ำตาลให้เกิดแอลกอฮอล์โดยใช้ยีสต์ตามด้วยการหมักแอลกอฮอล์ให้เกิดกรดอะซิติกด้วยแบคทีเรียในกลุ่มอะซิโตแบคเตอร์และกลูโคโนแบคเตอร์ในสภาวะที่มีออกซิเจน น้ำส้มสายชูที่หมักจะใส ไม่มีตะกอน มีกลิ่นหอมตามกลิ่นของวัตถุดิบ และมีปริมาณกรดน้ำส้มไม่น้อยกว่า 4% นั่นเองครับ แล้วน้องๆทราบกันไหมล่ะครับว่า บ้านของจุลินทรีย์อยู่ที่ไหน ถ้าอยากรู้ต้องตามนักวิทยาศาสตร์อย่างดร.บัณฑิตไปดูกันครับ
ตอนนี้คุณทีนกำลังยืนอยู่บนแหล่งจุลินทรีย์เลย คือดินนั่นเองฮะ
เดี๋ยวก่อนนะผมงงครับผมพี่บัณฑิตครับ
ครับ
ดิน มีจุลินทรีย์
ผมได้ทำการศึกษาตักเอาดินขึ้นไปในห้องปฏิบัติการแล้วส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์
ครับ
แล้วก็พบจุลินทรีย์ทั้ง3ชนิดก็คือแบคทีเรียยีสต์และราอยู่ในนั้นด้วย
แล้วที่เราเอาไปปรุงอาหารไปทำอาหารกันอยู่ในกระบวนการสร้างอาหารทั้งหมด
ครับ ส่วนหนึ่งนะฮะอยู่ในดินนี่แหละ
My God นี่เราเหยียบที่เรา นี่เราเหยียบตัวต้นกำเนิดของการทำอาหารของเรา
ครับ ครับ จ้า ครับ
อยู่ในนี้เลย
แหล่งจุลินทรีย์เลยฮะ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับพี่ทีนว่าหนึ่งในแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์จะพบได้ในดินแต่ความจริงแล้วในน้ำในอากาศก็จะมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่จะว่าไปแล้วเราจะพบจุลินทรีย์ได้จากรอบๆตัวเรานั่นเองแต่เชื่อไหมครับว่าเรารู้จักจุลินทรีย์ทั้งหมดเพียง 1% ของจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเพราะเป็นจุลินทรีย์ที่เราสามารถเพาะเลี้ยงเขาได้เราจึงเห็นเขาและรู้จักเขาส่วนที่เหลืออีกมากมายถึง 99% เป็นจุลินทรีย์ที่เราไม่รู้จักเพราะเรายังไม่สามารถเพาะเลี้ยงเขาได้ซึ่งก็หมายความว่าในจำนวนจุลินทรีย์ที่เรารู้จักอันน้อยนิดนี้เป็นจุลินทรีย์ดีที่รู้จักเพียง 0.1% ของจุลินทรีย์ทั้งหมดในโลกเท่านั้นเองครับ
ของเน่าหรือว่าของหมักดองนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวเหลือเกินนะครับจนกระทั่งเรามองไม่เห็นคุณค่าของเขาเห็นแต่เรื่องของความอร่อยเป็นหลักไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดมาจากสิ่งมีชีวิตซึ่งมีขนาดเล็กเหลือเกินครับผมแต่ว่าคุณค่าและก็ประโยชน์มากมายนะครับผมนะครับเรียกกันได้ว่าถึงจะเล็กแต่ก็ยิ่งใหญ่นะครับก็ไม่ผิดแต่ว่าความยิ่งใหญ่นั้นนะครับจะอยู่ไม่ได้เลยถ้ามนุษย์อย่างเรานะครับไม่รักษาบ้านของพวกเขาเอาไว้วันใดวันหนึ่งถ้าพวกเขาอยู่ไม่ได้มนุษย์อย่างเราก็อาจจะอยู่ไม่ได้เช่นกันนะครับวันนี้นะครับรายการช่างคิดช่างสังเกตต้องขอลากันไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ในตอนนี้เราจะมาทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ว่าจุลินทรีย์มีอยู่รอบตัวเราจริงหรือไม่กันครับเริ่มจากการเก็บตัวอย่างสิ่งเจือปนในอากาศเพียงนำจานใส่อาหารเลี้ยงเชื้อมาเปิดฝาทิ้งไว้30นาทีเก็บตัวอย่างสิ่งเจือปนในดิน น้ำ และอาหาร ให้นำดินน้ำรวมถึงตัวอย่างอาหารที่เตรียมไว้มาผสมด้วยน้ำกลั่นเพื่อนำสิ่งเจือปนออกมาในน้ำก่อนจะนำน้ำที่ได้บางส่วนนั้นไปหยดบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อที่เตรียมไว้ตอนนี้เรามีจานอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ตัวอย่างของสิ่งเจือปนในอากาศในดินในน้ำและจากอาหารตัวอย่างแล้วทีนี้ก็มาสังเกตการเปลี่ยนแปลงในจานเพาะเลี้ยงทั้ง4ที่ตั้งทิ้งไว้เป็นเวลา60ชั่วโมงกันดูนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบนผิวของอาหารเลี้ยงเชื้อโดยการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เกิดจากการเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์หลายร้อยหลายพันชนิดที่อยู่ในอากาศในดินในน้ำและในอาหารที่ถูกนำมาเลี้ยงไว้ในอาหารเลี้ยงเชื้อนั่นเองเห็นไหมล่ะครับขนาดดินแค่ปลายช้อนเล็กๆน้ำที่ถูกเจือจางเพียงไม่กี่หยดในอากาศที่ไม่น่าจะมีอะไรปะปนอยู่หรือแม้แต่อาหารที่เชื่อกันว่าสะอาดและปลอดภัยก็ล้วนแล้วแต่มีเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วกลุ่มนี้อาศัยอยู่แทบทั้งสิ้นนักวิทยาศาสตร์คาดกันว่าบนโลกใบนี้มีจุลินทรีย์ทั้งหมดมากกว่า10ล้านชนิดแต่เราสามารถระบุชนิดได้เพียง 100,000 สายพันธุ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงน่าจะมีสารสำคัญหลายชนิดในจุลินทรีย์ที่ยังไม่ถูกค้นพบที่อาจนำไปสู่ยารักษาโรค